สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเจอกับครูปุ๋ยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่อง การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ซึ่งในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ก็จะมีที่เราต้องเรียนรู้คือเรื่อง การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้น และการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ นักเรียนรู้จักการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ ถ้ายังเราไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันกันเลยค่ะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันคือ ในชีวิตประจำวันของนักเรียน มักพบกับปัญหาหรือสิ่งที่ต้องตัดสินใจอยู่เสมอ เช่น ปัญหาการเดินทาง การเรียน การทำงาน ซึ่งปัญหาแต่ละอย่างจะมีวิธีการและขั้นตอนในการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปตามความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ของแต่ละคนค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้ทราบถึงการแก้ปัญหาเบื้องต้น ในการนำขั้นตอนและวิธีการต่างๆ มาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ โดยมีขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหาประกอบด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 คือ พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหา แล้วแยกข้อมูลที่ได้ว่าปัญหานั้นคืออะไร เงื่อนไขของปัญหาคืออะไร และสิ่งที่ต้องการคืออะไร ขั้นตอนที่ 2 คือ วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เป็นการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียด ขั้นตอนที่ 3 คือ ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ เป็นการลงมือแก้ปัญหาตามแนวทางที่ได้วางไว้ และระหว่างดำเนินการแก้ปัญหา ถ้าเห็นแนวทางอื่นที่ดีกว่า ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ขั้นตอนที่ 4 คือ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา เป็นการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับที่ต้องการหรือไม่ค่ะ นอกจากนั้นการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ยังมีประโยชน์ในการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ คือเป็นขบวนการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะหรือวิธีอื่นๆ เช่น การจัดลำดับเชิงตรรกศาสตร์ วิเคราะห์ข้อมูลเป็นทีละขั้นตอน หรือเรียกว่าอัลกอริทึม แบ่งออกเป็น 4 แนวคิดย่อย ดังนี้ค่ะ แนวคิดที่ 1 คือ เป็นการแบ่งแยกส่วนของปัญหา เป็นขบวนการแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ปัญหา แนวคิดที่ 2 คือ การหารูปแบบของปัญหา เป็นขบวนการหาความสัมพันธ์ของปัญหา โดยการเปรียบเทียบหรือจัดเรียงลำดับ แนวคิดที่ 3 คือ การหาส่วนสำคัญของปัญหา เป็นการหาสาระสำคัญหรือคำที่สำคัญของการแก้ปัญหา แนวคิดที่ 4 คือ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา เป็นการแสดงขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหา ซึ่งสามารถทำได้โดยการเขียนบอกเล่า การวาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์ค่ะ เด็กๆกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนเรื่องการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันในวันนี้ด้วยนะคะ ครูมีกิจกรรมฝึกทักษะมาให้นักเรียนได้ทำหลังจบเนื้อหาค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนได้ทำกิจกรรมฝึกทักษะด้วยความเข้าใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ